อืม ยัง
ไหนเขียนเขียนชื่อน้องกีต้าร์ให้ดูหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้มากับน้องกีต้าร์คนสวย วันนี้น้องกีต้าร์จะไปเที่ยวไหนลูก
ไปทะเลค่ะ
โอ้ วันนี้เตรียมชุดมาสวยเลย ดีใจแหละลูก ดีใจไหม วันนี้จะเอาอะไรไปฝากย่าผัด
หอย
หอยกับอะไรอีก
กระป
ปูปลาหมึก
ู
กุ้ง สวยจังเลย นี่ครับ วันนี้เราเดินทางมากับเจ้า Toyota yaris ativ นะครับ นี่ครับที่มาซื้อ วันนี้ซื้ออาหารทะเลไปกินกันที่ชายหาดนะครับ มากับรถคันใหม่ของครอบครัวนะครับ นี่น้องกีต้าร์คนสวยทักทายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบาย วันนี้น้องกีต้าร์มารอรออะไรลูก รอแม่กายเหรอลูก แม่กายไปซื้ออาหารทะเลอยู่เหรอลูก ใช่ไหม
จ้า
ใช่เหรอคะ
เอาไว้เป็นนอนกลางทะเล
หรอ ไปเราขึ้นรถกันลูกโอ้ลูกบ๊ายบาย เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็รอแม่กายนะคะ คือตอนนี้แม่กายไปซื้ออาหารทะเลเพื่อที่จะไปกินกันที่ชายหาดนะคะทุกคน
แล้วก็จะไปขี่เรือด้วย
ว้าว ทุกคนทุกคนนะคะ ได้อะไรมาบ้างอะ
ปูกุ้ง
ฮะ
หอยนางรมปูกุ้งหอยนางรม
เอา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 ไปวาง
เขาบ่ได้แม่เด้อ เขาบ่ได้แม่มันสิอายเขาอันนั้นเบิดเด้อนั่น
เอาไว้เบาะหลังเหรอ
เปิดท้ายบ่เพราะว่าอายมันมันจะได้ว่าเลกัน
ไป พร้อมเดินทางค่ะ โอ้มีแต่กล้องน้อยด้วย เอ้ย ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนูหนูมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
หนูมาถึงที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ทะเล
<laughs> อยู่ทะเล ตอนนี้ อันนี้ อันนี้คือของเล่นอะไรของหนูเนี่ย
อืมที่เสียบอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ของ
โอ้ ไฟแรงมาก กับข้าววันนี้
มันคือเป็นตาย้าน
อะไรกิน ต้มยำ โตยาโกะ เหรอ โตยาโกะเหรอ นี่วันนี้กับข้าวของเราก็มีเฟรนช์ฟรายมีกุ้งเผา
แล้วก็ข้าวผัด
มีข้าวผัดของน้องกีต้าร์ และก็ปู แล้วก็หมูป่านะครับ
เห็นฉันดีๆนะลูกเขาเลย มาอ้ำข้าวกับพ่อนะ
อ่ะ ได้มานี่มาอ้ามข้าวก่อน
คำเล็ก
ได้ไหม
ขอมาเติมน้ำมันใหม่ก่อนนะคะ
กินกัน อันไหนจานพ่อเนี่ยอันนี้เหรอ
เอานี่น้ำเป๊ปซี่เจ้าเลยกีตาร์น้ำหนูอยู่นี่นะลูก
อีท่า หนุ่มเล่นนี่ตรงตรงนี้ลูก เดี๋ยวมันจะปิวมา ย่ามา กินข้าวก่อน
เป็นไฟก็มีกินข้าวสิ
เนาะป้อนแม่แบบ
บอ
อาหาร มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน ออกไปบ้าง
หนูกินไปสามคำแล้ว มีเสาธง แล้วก็มีข้าว
แล้วบัตร
ข้าวผัด
อืม
นี่ทุกคน
อืม ครับครับ
อะไร
ตอนนี้ไปจับกล้อง
ทำไมอ่ะ
ก็มาเข้าเฟรมกล้อง มาเล่นตรงนี้เรา มากินข้าวก่อน
อืม
มานี่อย่าไปอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โดน
เอา เอา ห่วงยางอันนี้นะคะ มาทำขุดหลุม
ยังไง ถุงขยะมาให้หน่อยดิ
อืม เสร็จแล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง ก็มาขุด แล้วก็ให้มันมีสีน้ำตาลด้วย นี่คือเราจะขุดหลุมเออ เสร็จแล้ว ใหญ่นะ หลุมใหญ่มาก ใหญ่เท่าวงกลมเลย เห็นไหมคะเล่นกันเยอะเลยทุกคน
ใจลิงหรือหรือว่าลิง โอ้เขามียุติดป้านี่ ไก่ลิงมันบอก ฟังไหนฟังคุณบอก
เนี่ยแบบว่ามันมันเหมือนมันเหมือนมัน ปลา
อ๋ออันนี้มีขี้ดินเต็มเลย พ่อชาทำไมเราต้องถ่ายคลิปเยอะๆหรือว่าเราเป็นคนดัง
แล้วก็เป็นคนดัง ก็ถ่ายไว้ให้หนูดูตอนโตไงลูก
อืม ลองเปิดดูค่ะทุกคน
นี่ครับผมอาหารวันนี้ ดูครับมีแต่ของสดสด
หนักมาก
ใหม่จากรถสดจากทะเล อ่ะ กินโชว์หน่อย น้องกีต้าร์ สวัสดีค่ะ โอ้เก่งจังเลย มามากินข้าวด้วยกันครับผม
อืม อืมอร่อยนะเนทรายเนี่ย พ่อชาดู
โอ้ เกือบโดนหัว
เพราะว่ามันกล้องล่ม
พ่อชาดู พ่อชาดู
ไป กินไม่ได้ เอามาก่อไฟกันเร็ว
เดี๋ยวเอามาเสียบใหม่ด้วยนะ
น้ามาก่อไฟ
โอ้โห
ถูกไหม
ก่อนเสร็จยัง
จะออกค่ำนะเดี๋ยวตลาดปิดก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เอาตรงปักนะ แล้วออก
แบบนี้นี่แหละเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเด้อ
แต่หนูลงตรงนี้ได้ ไม่กลัวอะไร
มาเขาจะขึ้นมาอีกลูก
สนุกมากเลยค่ะทุกคน
<laughs> สนุกไหม
ตอนนั้นเราไปกับพี่โอปอนะแต่ไม่ใช่ที่ทะเล ทะเลที่มันแบบไม่มีลิงนะ
เหรอ
ใช่ ไอ้หนู
นี่นี่มาเล่นตรงนี้ค่ะ
อืม พ่อจัด พ่อจัดอย่าให้กล้องหนูโดนน้ำนะ เยอะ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 
ไหนเขียนเขียนชื่อน้องกีต้าร์ให้ดูหน่อย ไหน โอ้ ก็ไก่ปนอิ่มเลย ไม่โทรยังไง
ลาเรือ ชื่อมันลบอะ
อะไรนะ
นี่
ใส่ชื่อน้องกีต้าร์รอเรือ สระอาหายไปไหนอะลูก <laughs> สระอาไม่มี
แต่ละอาไม่มีค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
อันนี้ชื่อเพ่น อันนี้ชื่อแบบเก่านะ ข้อนี้ชื่อแบบเก่าแบบไม่มีสระอาก็ระวัง
เหรอ มานี่ก่อนค่ะ ไม่ลงไปค่ะ
พ่อเมื่อไหร่จะ
มานี่เดี๋ยวตัวพ่อเปียกขึ้นมา
เมื่อไหร่จะได้ไปขี่เรือ
เรือตรงไหน
เรืออันนั้นน่ะ เราจะได้ขี่เรือด้วยไม่ใช่
เหรอ สนุกไหม
ไม่ขาวเลย
จริงเหรอ
พระลงเปียก
เปียกแล้ว
เปียกเราก็ไม่เป็นไรแต่นั่งลงได้
เหรอ
มีชุดเปลี่ยนอยู่
ชุดที่ไหนอ่ะ
ชุดในกระเป๋ามิกกี้เมาส์
<laughs>
เดี๋ยวเราจะลงไปให้ดูนะคะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ ถึงตรงนี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน
อุ้ย เข้าเข้าจมูกเมื่อกี้ แสบเหรอ แสบเหรอ ไหนหันหน้ามาดูหน่อย ลึกไหมเนี่ย นู่นเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่ตรงนู้นหมดเลย
มาก็ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเอาเอาล้างล้างนี่ออกก่อน เข้าทรายเข้าปาก
ก็จะหมดด้วย เป็นนั้น
ขึ้นขึ้นห่วงยาง สนุกไหม น้ำ
ให้ดูค่ะ
มันเกือบโดนขากล้อง ชอบเปียกเลย
เปียกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึงกางเกงเปียกได้แต่ ถ้าเปียกหนูจะว่ายน้ำ
เอามาเข้าเฟรมกล้องนี่ต้น มาขยับมา ตีขาตีขายังไงครูสอนยังไง อาตีขายังไงครูสอนยังไง อาให้อาจจะพ่อไปกดพักกล้อง พ่อมาถ่ายให้เห็น เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
นี่มันต้องหอ
เอามาเรามาเขียนชื่อน้องกีต้าร์กันดีกว่ามามาเล่นทรายมาเล่นทราย
เขียนชื่อก่อน อ๋อ
ขุดอะไรคะ
ไอตุ้มเป๊ะ
ในตุ้มเป๊ะเลย ในตุ้มเป๊ะเลยเหรอ
อยากว่ายน้ำอีก
อยากว่ายน้ำอีก เดี๋ยวพ่อพาว่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นนี้ก่อน มาเล่นอันนี้ก่อน เร็ว
ก็เดี๋ยวจะลงน้ำให้ดูก่อนนะ นี่นะคะทุกคนดูสิ
ดูอะไรคะ ไหน ทรายเหรอลูก
เดี๋ยวเราไปหาหอยก่อนนะคะ
อืม
คือจะซื้อไปฝากย่าค่ะ
เหรอ <laughs>
ก็ไม่กลัวเปียกเหรอ
กลัวทำไม
โอ้
อย่าลงไปลึกค่ะ
โอ้น้ำ
<laughs> ลงไปลึกเหรอ
เราไปเปลี่ยนชุดได้น้ำได้แล้ว เราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้แล้ว
<laughs> ขึ้นแรงเลย จะลงเหรอ อ๋อล้างน้ำเลยลูก มาพ่อช่วยช่วยช่วยล้าง
ล้างน้ำแล้วก็เล่น
อู้ ย อู้
แล้วก็เล่นด้วย
ย เค็มไหมน้ำเค็มไหม
เกมเกม
เค็มมากเลย สนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกมาก จะซื้ออะไรไปฝากย่าพัดอ่ะ
เอิมหอยกับปูค่ะ
หอยกระปู
เฮ้ย พระเจ้าห่วงยางอันนี้มันไม่ล้มด้วย
โล
เพราะเปียกไม่หมดเลย
มามาขึ้นมา เดี๋ยวลงไปลึกลูก
อาจารย์ว่าตรงนี้ก็พอเหรอ
จ้า
ว้าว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 
<laughs>
มันจะไล่หนูออก
จะไล่หนูออกเลย <laughs>
แบบนี้นะ เอาตรงนี้ก็พอแล้วนะคะทุกคน เอาไปว่ายกันเลย
เค็มไหม
เยี่ยม
เค็ม <laughs> มันจะไล่หนูเข้าฝั่งเหรอ ใช่ไหม
แต่หนูไม่อยากโดนได้
<laughs> มันจะไล่หนูเข้าฝั่ง
ให้มัน เดี๋ยวรอให้มันไล่ดีกว่าเพราะฉันจะไม่ต้องเสี่ยง
จริงเหรอ
ทุกคน
<laughs>
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ตอนนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะคะ เพราะว่าอาจจะจมไปได้
เหรอ
ทะเลนี้
สวยไหม
สนุกสนุก
สนุกมากเลยเหรอ
สนุกมาก อันนี้พ่อพ่อจะไปซื้อให้หนูมาด้วยนะ มีภูเขาด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะไปเล่นสนามอีกเล่นด้วย จะไปแบบไม่แบบ
พ่อขอขึ้นไปกินก่อนได้ไหม ฮะ ขอขึ้นไปกินก่อนได้ไหม
อืม ก็ได้
มาปะปะขึ้นไปก่อนปะ
เขาพยายามไป
อ่ะเดี๋ยวพักพักหน่อยก่อนปะ อ่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ทะเล สัตหีบนะคะจากนั้นเรามาเล่นน้ำแล้วค่ะคุณพ่อก็จะเล่น
<laughs>
ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลิงน้อย เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
ม้าม้ามันจะกระโดดคาบเลยนั่น
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยตูดแดง
สุดแดง ไปแล้ว ไปแล้ว
ลองมาไปเลยก่อน
ฮะ
ไปก่อน